สำหรับคลิปที่กินมาม่าเผ็ดรอบที่แล้วที่ผมกินกับหยกไปนะครับอันนั้นเป็น
ที่ผมจะมา เข้ามา ดูพี่เสือครับ
เผ็ดคูณ2นะครับแล้วบอกว่าถ้าถึง 40,000 ไลค์จะมากินเผ็ดคูณ4แต่มันหาคูณ4ไม่ได้วันนี้ผมเลยจัดคูณ10คือมาม่าเผ็ดคูณ2 5ห่อนะครับ1 2 3 4 5นะครับผม5ห่อแต่ว่ากิน3คนนะคือจะช่วยกันกินเพราะว่าผมยอมรับเลยว่าคนเดียวผมไม่ไหวนะครับไม่ไหวจริงๆคนพ่อคนแม่ไม่ไหว แล้ววันนี้ให้ดูนะว่าคูณ10จริงๆนะอย่าหาว่าสตอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่กินเลยครับผมนะ โอ้โหรู้เรื่อง อร่อยเฉย
โอเค
ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย โอ้ย
โอ้โหโง่นะ
โอ้นะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมพี่เสือมาแล้วแล้วก็น้อง
หยกโซเยอร์นะครับผม
นนทวัฒน์เอ็นทีครับผม
โอ้โหสามหนุ่มสามมุมบอกเลยสามคนนี้ไปที่ไหนนะครับแตกหมายถึงที่นั่นน่ะแบบว่าแตกกระจาย
อ๋อ
เราอะขี้แตกกระจาย
โดนกระทืบเลย
ไม่กินอะไรมั่วซั่วไปหมดขี้แตก
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นวันนี้นะครับผมต้องก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ติดตามพวกผมทั้ง3ช่องนะครับคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายกับหยกตอนแต่ว่าคลิปนั้นเป็น2คนไงเป็นคลิปมาม่าเผ็ดคูณ2นะครับคนกดไลค์มาทั้งหมด40,000แล้วนะครับผมโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นไลค์ที่เยอะมากๆและทำให้ผมต้องมาเผชิญกับความเผ็ดที่อยู่ตรงหน้านี้ครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับคือมาม่าเผ็ดคูณ2 5ห่อเราจะมาใส่กันให้เห็นเลยนะครับไปลุยนี่นะครับห่อที่1
อ่ะ
ใส่เลยเพื่อนเฮ้ยใส่เลยพี่
ฮะ
เล่นลิ้นเล่นลิ้นนี่ห่อที่1นะดูนะโอ้โห
ห่อสอง
อันนี้นะลูกชิ้นลมควันนะเพราะผมใส่ไปเลยครับ
แล้วโหย เละเทะไปหมด
น่ากินไหมห่อที่2ห่อที่3ไม่มือเริ่มสั่นแล้ววะ ห่อ4ผมชอบเลข4นะ
แล้วชอบซีด้วย
เฮ้ย
อ่ะ
ห่อ5ครับผมห่อสุดท้ายห่อที่5อย่าบอกไม่เผ็ดนะนี่คือคูณ2นะครับน้ำจิ้มดำ
ฮะ
เฮ้ยน้ำจิ้มนะครับเฮ้ยน้ำซอสเราก็จะมาใส่อันนี้นะครับผม
โอ้ย ไม่เราใส่อันสุดท้ายนะใส่ตอนคลุกเสร็จ
อันนี้เหรอ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีเรียกว่า accessory
คือของดับเผ็ด
ไม่ใช่คือให้มันอร่อยขึ้นยิ่งขึ้น
เป็นของที่ตัวช่วย
มาเราจะมาคนนะครับผม
เฮ้ยพี่มนุษย์พี่เป็นคนติดคุก
อะไร โอ้ยเหี้ยเกือบไม่ทัน ให้หัวเราะเลยดิ <laughs> อุ้ยดูดิน่ากินมากเราเยอะด้วยนะ
ขำจังเลย โอ้ยกลิ่นแม่ง
หอมแต่ว่า
หอมเฉย
กลิ่นมันรู้ก็รู้ดูก็รู้ว่าเผ็ดอ่ะ
ตายแน่ๆตายคามาม่าอนาถเลยเนี่ย
เราต้องคลุกให้หมดนะ
ออกข่าวหน้าหนึ่งกินมาม่าเผ็ดคูณสองตาย
สามยูทูบเบอร์ที่กำลังจะพอแบบไปได้สวยมั้ง
เกือบตาย มั้ง
<laughs> ก็ไม่รู้นะครับเพราะเราไม่เคยคิดว่าเราดังไง
เราคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา
ใช่เราคิดแค่ว่าเราสร้างความสุขให้ประชาชนนะครับผมเหมือนที่ทุกวันศุกร์นะครับผม
ใช่ครับธรรมดาครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพูดนะมา
ขอโทษนะครับขอโทษ
พี่ทำไมเขาถึงซื้อเรือดำน้ำ
เฮ้ยน่ากินเปล่า
เฮ้ยชาร์จแบตเปล่าแบตหมดยัง ยังแบตยังเต็มอยู่เลย เฮ้ยอะไรอะอุปกรณ์
น่ากินเปล่า
ไม่เล่นจะ
น่ากินไหมน่ากินไหม
น่ากินครับผมใส่
น่ากินตบมือดิ
เอ้ ใส่นี่เลยใส่นะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อ c เซสซอรี่หรือว่าเครื่องประดับของเรานะครับ
พี่ใส่นี่กัน
อันนี้คือใส่ไปเลย โอ้น่ากินนะ นี่คือเป็นน้ำมันงานะ
อืม น่ากิน
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผมทุกคนขอให้ทุกคนที่ดูอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้ถึง
ไม่เอาแล้ว
จะรอดไหม
ถ้าคลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์
โอ้โห
ผมจะ
คุณ
พาน้องๆกินข้าวครับผม
เพื่อ
คือถ้าคลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์ผมบอกเลยจะมีอะไรแปลกๆมาให้พวกเรากินโอเค
เอาน้ำขวดหนึ่งมาเลย
งั้น วันนี้ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยอยากให้กินเมนูอะไรต่อไปนะครับผมก็ล่างด้วยนะครับและอย่าลืมไปติดตามช่องนนทวัฒน์เอ็นทีแล้วก็หยกโซเยอร์ด้วยนะครับมีคลิปสนุกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอเคงั้นเราเริ่มกันเลยไหม
ครับผม
เริ่ม
เริ่ม
ขอสัญญาณหนึ่งคน
หนึ่ง
สอง
สามเริ่ม
ลุย เหมือนจะรีบกินอ่ะจริงๆโอ้โห
ไม่ค่อยอยากจะรีบตักเท่าไหร่นะ
โอ้คำแรกมาแล้ว
นะ
เสียววะ
แล้วคำหมูส่วนใหญ่นะ
ผมมันหกเลอะเทอะ
รู้เรื่อง
ไม่ถึงว่ะพี่
โอ้โหรู้เรื่อง อุ้ย เผ็ดมาก
จบแบ่งทีมมาวันนี้
จะสึกแล้ว
ได้กินยา
คือถ้าผมเผ็ดแล้วมันจะสึกก่อนนะครับอันดับแรก
กินยาแก้ปวดไปส่งเลยตอนนี้
หยกสู้ๆน้องพี่รักน้อง เนาะรักหยกเนาะ
ส่งเลย
พอรักเลย
โอ้โหไส้กรอกเลย
เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวได้ไหม ไปกินข้าวแล้วตัว
คือมันเผ็ดกว่าอันธรรมดาเยอะเลยอ่ะ
เหนื่อยด้วยวันนี้ไม่กินเลยกินแล้ว
คืออันธรรมดาผมก็เผ็ดแล้ว
ไปกินแล้วไปของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินข้าวเลยนะ กินข้าวเลยกินข้าวของไปเถอะทำข้าว
อร่อยนะอร่อย อร่อยเฉย
เจ๊
ใหญ่ไป กินทีละน้อย
เริ่มพอแล้ว
เผ็ดมากเลย
ว้า
อื
คือว่านะไข่ลวกช่วยได้มากกว่าไข่ต้มอีก
เติม
โหปากมันเหมือนปากพองอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ ปาล์มสู้หน่อยเดี๋ยวปาล์ม สู้ตาย เราจะเสื้ออุ้ย เราจะสู้ โอ้กินซูชิเองดีกว่า
ไม่มีตัวคือมีช้างอะไรไม่ใช่ประตูกับชาย
อ๋อ
แต่อยากจะเป็นงาน
เราจะสู้ให้หมดนะครับทุกคน
ของชายของชายนะ
เพื่อคนดู
ของนี่นะ ลงของนี่เลย
นี่เปิดแอร์นะ ถ้าไม่เปิดแอร์หนักกว่านี้อีกนะ
โคตรเผ็ดเลยทุกคน
อ๋อ เราจะสู้เพื่อคนดู
โคตรแสบกระเพาะเลย
คือ accessory หมดแล้ว พอแล้วครับ โอ้ น้ำมูกไหลแล้วครับ
โคตรแสบกระเพาะอ่ะ เตือนทุกคนนะเวลากินอ่ะของกินแบบเนี้ย ต้องกินอะไรมารองท้องนะครับต้องมาเคลือบกระเพาะพวกนมอะไรพวกนี้มาเคลือบกระเพาะไว้
ใช่ครับ ใช่คืออย่ากินทั้งที่ท้องว่างนะ ก็คือหาอะไรมายัดใส่ไปด้วยนะครับรองไว้ พร้อมกันหน่อยมา มาชนชนชน ชนหน่อยชนหน่อย
เยอะๆดิเยอะประมาณเนี้ย
เออ
เยอะๆเลย
เออพี่ขอร้องเถอะ
จะได้
มาชนชนชน
ไม่ไหว
ยอม3 2 1เอ้ยชิวไง อร่อยเฉย
โอเค
อร่อยนะอร่อย อร่อยเฉย
เจ๊เจ๊
เออ เออเอ อร่อยเฉย
โอเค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 
ใกล้ความจริงแล้วนะทุกคน น้ำไม่ขวดแล้ว
ได้ได้
บอกเลยว่า
แมปใหม่2คูณ2ไวๆไก่ร้อน
เฮ้ย พี่เล่นด้วย
อย่าเลยพี่
ว่าผมน้ำตาไหลไอ้ปาล์มน้ำตาไหลไอ้หยกยังหน้าหยกแต่ว่าหยกมันเป็นคนมีเหงื่อแล้วใกล้หมดแล้วนะครับทุกคน
ตายแน่ โยมมันกินเม็ดได้
พวกเราใกล้แล้ว สู้ ตอนนี้เริ่มแสบท้องแล้วนะบอกเลยว่าถ้าไม่มีอะไรรองท้องอย่ากิน
อุ้ยเริ่มอ่ะ
นี่คือเขาเรียกว่านี่คือ challenge ของคนไม่กินเผ็ด
อันนี้ไหมครับ แลกเปลี่ยนน้ำเนี่ย
เหมือนฆ่าตัวเองอะ
ใครที่กินมันผมว่าก็ไม่ไหวหรอก จริงยกเว้นลิ้นไม่รู้สึกอ่ะ
ลิ้นจระเข้
คือยอมเลยผมยอมจริงผมไม่ไหวมันแต่มันจะหมดแล้วอ่ะ
แบบเดียวอยู่
ทุกคนนะครับผมจะยึดน้ำไหว้กูมึงแกล้งกู
กูไม่ไหวอยู่
เฮ้ยพี่ไหว้ผมพี่แกล้งผมเยอะ
ไม่หยก ว่ายี่อะไรไม่เอา โอ้น้ำลายขี้มูกไหลน้ำตาแตก
คลิปนี้มันผมมาแกล้งสองคนนะสองข้างสองคน
เหมือนน้ำลายผมไหลอ่ะ
ไอ้บ้าเป็นไรเพื่อน
มันเหลือนิดหนึ่งปาล์มเหลือนิดหนึ่งขวดนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ สำหรับ challenge กินมาม่าเผ็ดจบแค่คลิปนี้นะ ไม่มีแล้วนะครับ แต่ขอแค่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับที่ผมพยายามทำของคนไม่กินเผ็ดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไม่ไหวนะ แต่ว่าเหลือขนาดนี้นะเฮ้ยจริงๆสู้ไม่หมดไหม
ขอยอมเถอะ
เออยอมแบบไม่ไหวจริง
พี่กล้าไหมล่ะ
ไม่ไหว
ผมขี้เกียจแบบว่าชนแล้วผมตักคำโคตรใหญ่อ่ะ
เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับย้ายกินเมนูอะไรต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้พวกผมสามคนต้องไปแล้วก่อนแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนสวัสดีครับผม